สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนเล็กนะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาเฟิร์นเนี่ยขึ้นไปหาลุงดิบมาทุกคน ก็ช่วงที่ผมไม่สบายเนี่ย ผมก็ให้เพื่อนเฟิร์นเนี่ยแหละขึ้นไปส่งข้าวให้ผมนะ ก็น่าเคยขึ้นไปอยู่ครั้งหนึ่ง ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยได้นำพวกปลาช่อนเนี่ยขึ้นไปให้ลุงแกนะ นี่เราก็จะไปย่างกินกับลุงแกเลย เนี่ยตัวใหญ่เลยทุกคน ก็อันนี้ก็เพื่อนเฟิร์นเนี่ยก็เปิดช่องใหม่นะ ก็จะพาขึ้นไปหาลุงดิบ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวขึ้นไปหาลุงแกก่อน ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าหรือเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะ เมื่อวานก็ทั้งวัน วันนี้ก็ทั้งวันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรานะไปกันเลย ไป ก็ตอนนี้นะ เราเนี่ยได้มาถึงตรงกระต๊อบแล้วนะทุกคน นี่ ถือว่าฝนเนี่ย ตกทั้งวันทั้งคืนนะ แต่มันตกปล่อยๆนะ ถ้าตกหนักเนี่ย อาจจะต้องย้ายกระต๊อบเนี่ยให้ลุงแกใหม่นะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะซัดถึงตรงนี้เลยทุกคน น้ำเนี่ยน่าจะไหลแรงมาก เนี่ย โอเค ก็ตรงเนี้ยปลอดภัยจากพวกโจร จากพวกอะไรเยอะมากเลย เพราะว่าเราเนี่ยได้เอามาใกล้จากพวกกลุ่มโจรนั้นนะ ไกลเลยนะ เอามาจากลุงแกไปไหนไม่รู้ นี่ก็ไหนๆลุงแกก็ไม่อยู่กูเดี๋ยว ผมเนี่ยจะก่อไฟให้แกไปก่อนนะ เหมือนแกเนี่ยจะเป็นคนที่เรียบร้อยมาก เก็บข้าวของอะไรเนี่ยแบบดีเลยนะทุกคน โหแบบไม่มีน้ำมันนะ ไม่งั้นเนี่ยทอดปลาจะดีกว่านะ ลืมอ่ะ ดูดิเพื่อนเอาไฟแช็กไว้ไหนก็เดี๋ยวให้เพื่อนเฟิร์นเนี่ย จุดอันนี้ให้ลุงเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยถือกล้องให้เพื่อนเฟิร์นเลยไป นี่นี่ฟืนอยู่ด้านล่าง ลุงแกน่าจะไปดูพวกกับดักไก่ป่าหรือเปล่า เป็นไงเพื่อนมาเจอลุงครั้งแรกงงไหมว่าไม่อยู่ได้ไง
งงดิ งงมากครับ ฝนตกหนักขนาดนี้ไม่คิดว่าจะอยู่ได้เลยนะ
ดูดิแบบเขาก็เหมือนว่าเก็บฟืนกองไว้เยอะเหมือนกันนะ แล้วยุงเนี่ยแบบโหเยอะมาก นี่นะตรงเนี้ยคือ วันนั้นเนี่ยที่ผมมาหาลุงเนี่ยผมเจอหมูป่าประมาณฝูงหนึ่งเลยนะ ลุงแกก็บอกว่าลุงแกเนี่ยเดี๋ยวจะไปล่านะทุกคน เป็นไงได้ไหม
ปืนข้าง ชื้น
เดี๋ยวเราเนี่ยก็ จะก่อไฟแล้วก็ย่างพวกปลาให้แกเลย แกก็มาเนี่ยแกจะได้มีอะไรกินนะ ก็จริงๆเนี่ย ผมกับเพื่อนเนี่ยจะมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วนะแต่คือฝนเนี่ยมันตกทั้งวันเลยทุกคนมันเพิ่งจะมาหยุดนะเราก็เลยได้มาแค่ช่วง อันนี้ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงนะ มันก็อาจจะมืดไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะหา ตัดไม้ไผ่นะแล้วก็ ย่างปลาให้ลุงแกไว้ก่อน ไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะมาทันหรือเปล่านะ กลัวมันจะมืดเอา เพราะว่าลุงแกเนี่ยออกไปหาอะไรแต่ละทีเนี่ยคือว่า กลับมามืดตลอดเลยนะทุกคน ไปตัดไม้เลย ตัดไม้ย่างปลาเลย นี่ไผ่น้องให้ได้ไหม
ตรงเนี้ย เล็กหรือใหญ่
อืมใหญ่ๆไว้
มันจะเสียบใช่ไหม
เสียบ เสียบท้องอ่ะ เฮ้ยเฟิร์สลุงแกมาแล้ววันนั้นน่ะ ใช่ป่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
อะพ่อ ลุงก็ใส่กางเกงที่เหมือนว่าเอกเนี่ยจะเอามาให้นะ
เออ
นี่เรียกว่าอะไร
เอ้ยลูกเศร้าไม่ได้
ลุงแกไป หาจับไปหายิงไก่นะโดน
เออเฮ้ยเฮ้ยโอเค
เธอเออ
เออ
ลุงแกหิวน้ำนะให้แก
เออสับลา
อืม ดิฉันเอาว่ะแล้วชั่วโมงตัวน่ะ
เออสับลาสับลา
เดี๋ยวจะ ย่างปลาเลยนะ ก็
เออทางไปช่วย
ขั้นตอนทำก็
我ช่วยเดี๋ยว
เออ ฮะ
เออ เออ
อืม ไม่รู้
เออสับลาสับลาเออ
เนี่ยอื้อไหนไหนไหน
那有个了
อืมอังกู
เออสับลา
มีขนมให้ลุงแกด้วย
เออสับลา
ก็ทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนทำปลาเนี่ยผมก็จะไม่ถ่ายนะเพราะว่าปลาเนี่ยมันยังเป็นๆอยู่เลย โอเค
เออสับลามาว่าสับลา เออสับลาสับลา
รู้ละรู้ละทำไง
เออไปเยอะผ่านดูเลยมาว่า
เยอะดูก็ เอาเข้ามา
เออไปเลี้ยงคุยนี่ละ
เชิญ
อ๋อน่ะตัวอ๋อน่ะตัวตีกันเนี่ย
เออ ผมให้ลุงแกถ่ายให้นะทุกคนก็ นี่นะปลาตัวใหญ่มากเลย
โอ้น่ะตัวน่ะตีกันเนี่ยเลยเยอะผ่านดู
ไปหามาได้เนี่ย เอางุยอ่ะเยอะเหรอ
โอ้อุ้ยเว้ยเยอะก็เยอะเลยแหละ
ฮะ
เยอะลัว
เออ
โอ้
เมเมอ่ะ
ใส่นะใส่ก็เยอะนั่นละ
ที่
ใส่กูนะ
ปลาช่อน
ไปช่อน
อ๋อบ่ชัว เออน่ะตัวตีกันแน่ โอ้เหลียงเอาคุยนี่เยอะตัวไปเลยมั้ง
ที่ก็เชื่อ นี่ละเป้า
อ๋อนี่ระเบิดเลยโอ้ได้เหรอ
เออ เออ
โอ้นี่เยอะเยอะป่าดูละ
เนี่ยทุกคนภาพมันน่ากลัวผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่านี่คือการเอาชีวิตรอดของพวกผมแล้วก็ลุงนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีอะไรกินแน่นอนเลย เพราะว่าลุงแกเนี่ยก็ต้องหาพวกปลาพวกไก่กินนะแต่คือตอนเนี้ยน้ำมันเนี่ยยังไม่ไหลนะเพื่อนนะดูดิ
ใช่
เนี่ย เหมือนว่าฝนเนี่ยมันยังไม่ไม่พอนะ
哦，<clears throat> 讲有个就里头唱你个，哦，是不了是不了。
ลุงเขาเนี่ยไปต่อไก่ไม่ได้นะเขาบอกวันนี้วันเนี้ย ก็คือ ไก่เนี่ยมันมันจะมีช่วงประมาณเดือนสิบเอ็ดนะที่แบบว่าจะมีเยอะมากเลยสิบเอ็ดถึงเดือนหนึ่งนะทุกคน แต่ช่วงนี้คือไก่เนี่ยมันไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์ของมัน เดี๋ยวเราก็ย่างไปให้ลุงแกเรื่อยๆเลย นี่ ดู ปลาสามตัวนะ ก็ เมื่อเช้าเนี่ยเนื้อมีงอย่าเมื่อ
哦，我阿米的喂，那个那是小个是小个。
ลุงแกบอกว่าฝนตกนะ หนาวมาก อืมตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยทุกคน เป่าไฟด้วย
ฟืนชื้นมาก
นี่ เราก็ จะ ย่างให้ลุงแกแบบนี้เลย น้ำไม่ทุ่งเหรอ
เออ
ก็เหนื่อยเหรอ
那也没成有了。
ลุงเขาเนี่ยแบบว่าเก็บพวกเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยแบบดีมากเลยนะ ก็แบบว่าเอาเวลาออกไปไหนลุงแกก็จะพับแกเนี่ยเป็นคนที่แบบมีระเบียบมาก เนี่ยก็ปลาแบบว่าตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ใช่ฝนดูดิ
ใช่ครับ
เป็นคนไปตบก็ต้องรู้นะ นี่นะหน้าคนไปตบนะทุกคน ก็รอให้ปลาเนี่ยมันสุกไปนะ ก็ดูดูอากาศตอนนี้ดิทุกคน แบบว่าเริ่มจะมืดแล้วนะ คือผมเนี่ยจะมาตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วล่ะ แต่ ฝนมันตกนะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย เพิ่งจะมาได้ อมอง
เออ
เนกูคุยเนลงเมือเนเกียไทยอ่ะ
เออใช่เลย
ก
เออ็เออ
ที่ลุงเขาความจำเสื่อมเนี่ยคือ อาการเนี่ยก็คือยังไม่กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็คือว่าถ้าลุงแกเจอใครในช่วงเนี้ยแกก็ยังพอจำได้อยู่แต่ถ้าช่วงที่แกเนี่ยโดนระเบิดนะทุกคน ก็คือแกเนี่ยไม่จำไม่ได้ละเพราะแกเนี่ยจำได้อยู่ว่าแกเนี่ยเป็นทหารเก่านะ น่าจะหนีอพยพมาความจำเสื่อมเนี่ยทุกคนแล้วก็ หลงทางมาหรือเปล่า นะ น่าหลงทางมา
ใช่
เดี๋ยวพูดโอ้เขาแหละ อ่าน่าจะอยู่ในพูดแอะ
บุญมือให้สิทำให้เบื่อ
คือว่าลูกเขาเนี่ยเขาก็คิดถึงมากเลยนะแต่เขาเนี่ยจำไม่ได้นะเขาก็ วานให้พวกผมไปหานั่นแหละแต่เราเนี่ยไม่ค่อยว่างกัน ผมก็อยากจะไปหาให้นะ จะเลี้ยงเครืออ่ะพี่จะเลี้ยงเครือ ฮะ
เออมันเขาเบื่อ
อย่าเลี้ยงเครือทั้งกุลงอ่ะ เพราะ เดี๋ยวเราไปหาลูกแกกันป่ะ
ได้
เดี๋ยวไว้ว่างๆก่อนดีกว่าเพราะว่าแกเนี่ยคิดถึงลูกแกนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ว่ากู กูเออไว้
แกบอกว่าลูกแกเนี่ยเหมือนจะ โดนคนเนี่ยจับไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าแกจำไม่ค่อยได้ ถ้าโดนจับไปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไอ้กลุ่มโจรนั้นนะที่อยู่ในถ้ำเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ยชอบจับเด็กไป เอาไปเป็นพวกนะ เยอะๆแกอ่ะ
啊快，是那个都给提那个，嗯。
มาม่าหมดแล้วเหรอแล้วอย่า
เออ来啊。
ผมก็ซื้อมาม่ามาให้ลุงแกหมดแล้วเดี๋ยวต้องซื้อมาให้ใหม่
ตอนนี้ก็รอปลาสุกอย่างเดียวนะครับ
ใช่รอปลาสุก แล้วลุงแกก็หิวแล้วล่ะ ไปหาดูกำดักก็ไม่มี เผาเลยนะก็คือว่า เผาเหมือนอะไรนะซูชิ ใช่ป่ะ ใช่ซูชิป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออร์แกนิกเลยนะแบบว่าเผาแบบออร์แกนิกเลย ผมเนี่ยเป็นนักเผาปลามาก่อน ปลาซิว
ตามมีตามเกิด มีอุปกรณ์แค่ไหนก็ใช้แค่นั้นล่ะ
นี่นะ ไม่ได้เอาข้าวมาให้ลุงแกเลยโอ้โห นี่นะทุกคนก็คือวิธีการเอาชีวิตรอดของคนบนเขาก็แบบนี้แหละ ก็ช่วงที่แบบว่าฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำตรงนี้มันจะไหลแล้วก็มันจะมีปลาบนเขานะเขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้นะเป็นปลาพวงหรือเปล่าที่มันอยู่ตรงน้ำไหลนะน่าจะเป็นปลาพวงนะ มันจะไหลลงมาเยอะมากแล้วก็ พวกชาวบ้านเนี่ยก็จะขึ้นมาจับกัน ซึ่งตรงน้ำตกเนี่ยมีอยู่นะพวกปลาพวงอะไรอย่างเงี้ย
ป่ากั้ง
ใช่แล้วก็ ปลาสะแงะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ปลาสะแงะเนี่ยคือ ผมเนี่ยอยากทานมากเลยเดี๋ยว ไว้สักวันเนี่ยผมจะขึ้นไปฝั่งพม่านู่นเลยนะก็ต้องไปขึ้นพาพวกเพื่อนๆไประวังตัวด้วยเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยอันตรายนะ เราจะขึ้นไปจับปลากัน ไม่หรอกมั้งตัวนี้
ตรงท้องอะ ที่บ้านผมก็ยังเหลือเยอะนะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ลุงดิบกินใหม่นะครับ
อืมเอาไหมแกแกก็ หาไก่ไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าแกก็ดักแต่กำดักไงกำดักไก่
ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากไก่ไม่ค่อยจะออกแล้วครับ
ใช่ใช่ ไก่เนี่ยมันก็ไม่ออกนะทุกคนฝนตกนะ ไม่ออกเนี่ยคือแบบไม่ออกหากินนะ มันหากินใกล้
ใช่
เอาแค่ช่วงตัวให้สุกพอแล้วมั้ง ใช่ป่ะ
น่าจะพอ
แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวให้ลุงแกเนี่ยย่างไปเรื่อยๆเลยถ้าลุงแกอยากกินเองเนี่ย พ่อเยี่ยมมาเท่าไหร่เลยดื้ออ่ะ
嗯，
มือไปเยอะอะไรจ้ะ
嗯
ก็ให้ลุงแกแบบมาช่วยนิดหน่อยนะ น้องซี่อ่ะอยู่
嗯嗯
อุ้ยอ่ะ ลุงแกอร่อยนะ
嗯
ถ้าได้กินเนี่ย ก็ต้องรีบเผาให้มันสุกๆนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยมันจะมืดแล้วก็ พวกผมเนี่ยก็ต้องรีบเดินทางกลับบ้านด้วย
ไม่ได้เตรียมไฟฉายมาด้วยนะ
ใช่ มีอยู่ในกระเป๋านี้ ในเมืองไทยเขาไม่อย่างอ่ะไอ้โย
哎，什么太细了，我可就一铺了。
เนื้อทั้งเนื้อ ก็ ขอคิดแล้วนะทุกคนว่าเขาเนี่ยจะกลับไปฝั่งพม่านะ ก็วันไหนเนี่ยเดี๋ยวรอ รอมาดูกันเลยก็ถ้าแกกลับไปเนี่ยแบบคงเหงาหน้าดูแล้วพวกผมเนี่ย เพราะว่าแกเนี่ยเป็นคนเฮฮานะเฮฮามากเลย แต่ว่าแกเจอกล้องเนี่ยแกจะไม่พูดเท่าไหร่ แต่ตอนที่แบบว่าผมปิดกล้องเลยเนี่ยแกเป็นคนตลกมากเลยนะ แกเป็นคนเฮฮาแกน่าเขินกล้อง ไปดูใกล้ๆว่าปลา ตัวใหญ่จัดอะดูดิ อ๋อแบบเริ่มสุกแล้วนะดูดิ เนื้อเนี่ยแตกแล้ว นี่นะ ก็ลุงแกบอกว่า แกเนี่ยจะกลับไปฝั่งพม่าเพราะว่าแกจะออกตามหาลูกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแกไม่อยากไปฝั่งนู้นเท่าไหร่แกกลัวเนี่ยจะโดน ที่เขาเนี่ยเคยเป็นทหารเนี่ยจับไปเป็นทหารอีกครั้งหนึ่งนะ สมองแกก็ไม่ค่อยจะดีด้วย ไฟอันดับหรือเปล่า คือโดนตอนนี้ก็คือมีข่าวร้ายเลยนะ ไฟดับ เพราะว่าฟืนเนี่ยมันชื้นนะ ก่อไหม มันแบบว่าดับเนี่ยคือ ถ่านเนี่ยมันก็ไม่ติดไฟเลยด้วยนะ น่าเป็นเพราะ มันชื้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องกรอกให้ใหม่นะ โอ้ย อุ้ยเจอถุงอยู่ นี่นี่นี่ถุงนี้ถือว่าติดไฟได้ดีเลย ถุง ถุงเซเว่นใช่ปะ เนี่ยติด
บิ๊กซี
ติดไฟได้ดีเลยนะผมเคยจุดอยู่ตอนที่ผมเนี่ย พาน้อง ไอ้นี้ไปไปเจอน้องคนนั้นนะที่เป็นดาวนะทุกคน ดาวซินโดรมนะ ตอนนี้น้องเนี่ยก็อยู่กับผมนี่แหละนะ ก็คือว่าไม่อยากพามาถ่ายเท่าไหร่เพราะว่า ยุงมันเยอะนะทุกคนไม่ค่อยอยากพาน้องมา ติดไฟได้ดีเลย เอา เหมือนมันถุงมันจะเปียกหรือเปล่า
กอยไหม
เล็ก
ได้
เล็ก
เฮ้ยใครมา
อ๋อ มาตอนไหน
เอาไอ้นนท์มาเด้อ
มาตอนไหนเนี่ย
ฮะ
มาตอนไหน
มาได้สักพักแล้ว
ใช่เหรอทำอะไรอยู่อะน่ะ
อืม มาย่างปลาให้ลุงไง ลุงแกยังไม่ได้กินข้าวไงไปตักไก่ก็ไม่ได้
อ๋อ เอาไอเฟิร์นมาได้ไงเนี่ย
มาเที่ยว
มาเที่ยวด้วย นี่ทุกคนอันนี้ก็เพื่อนผมนะทุกคน
นี่นะก็
ก็
เพื่อนเนี่ยทุกคนก็ช่องใหม่นะ
อ๋ออ๋อใช่เหรอ
ฝากไปติดตามกันด้วย
ก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะทุกคนชื่อช่องว่าอะไรวะ
ไรเฟิลนะทุกคนชื่อช่องไรเฟิล
อ๋อชื่อชื่อช่องว่าไรเฟิล
ใช่ ภาษาไทยนะครับไรเฟิล
อ๋อภาษาไทยด้วยนะทุกคนฝากไปติดตามด้วยนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังย่างปลาอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ย่างให้ลุงแกกินเนี่ย
โอ้
ลุงแกไปหาไก่มาเมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ได้
ลุงแก ไม่ไปไหนอะตอนนี้คือว่านั่งรอกินปลาอย่างเดียวเลยเพราะว่า ย่างย่างด้วย ฟืนเนี่ยมันเปียกนะ
จริง
ฟืนเปียก
ตอนนี้ฟืนเปียกเพราะว่ามันตกมันตกตั้งแต่เมื่อโอ้หลายวันแล้วมันตกต่อต่อกันหลายวันเลยด้วยนะ
ตก ตกทั้งวันอะ ตกทั้งวันอะดูดิลุงแกต้องเอาไม้เนี่ยมายัดไว้ด้านในเนี่ยให้แบบว่าเกาะไฟได้นะลุงแกถือว่า
ใช่เพราะว่า
ฉลาดเหมือนกัน
เพิ่งจะหยุดฝนตก
พอเขาอยู่ป่าเขาอยู่ป่าจนชินแล้วแหละ
ชินแล้ว
เขาน่าจะรู้แล้วว่าควร
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ค่อยว่างนะทุกคนเพราะว่าต้องดูแลน้องต้นกล้าพาน้องต้นกล้าเนี่ยไปโรงเรียนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้นดแล้วก็เอกแล้วก็พวกเฟิร์นเนี่ยออกไปหาลูกเขาแทนผมนะ ก็พวก อาจจะว่างกันอยู่ว่างใช่ป่ะนด
ว่างว่าง
เพราะว่าแกเนี่ยคิดแกก็ถึงลูกแกไง
บางครั้งนะ
ไม่ได้เจอนานแล้วด้วย
บางทีก็ไม่ว่างเหมือนกันบางทีแบบช่วงแบบ อันนั้นบางทีก็ไม่ว่างแบบช่วงอันนั้น กี่ตัวเนี่ยเอาไม้ลุงอันนี้เอาไม้ลุงใช่ไหม
อืมมี ใช่ป่ะมีใช่ป่ะ
ใช่ มีอีกเยอะแยะ
มีเยอะนะทุกคนถือว่าให้ลุงเขาได้โปรตีนบ้างนะทุกคน
แล้วเอกไปไหนไม่มาหรอ
ไม่รู้อ่ะอ่ะไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอคิดว่าอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้อยู่
ใครได้ยินเสียงสองคนคิดว่ามากับเอกด้วยซ้ำ นี่คนขอย่าง
ย่างเนื้อเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีเกล็ดของมันนะถึงมันจะไหม้เนี่ยมันไม่ได้ไหม้เนื้อทุกคนมันไหม้ตรงเกล็ด
ใช่ มันเนื้อ เนื้อมันน่าจะฉ่ำนะทุกคน ลุงเขาน่าจะอร่อยเลยแหละ เพราะว่า
แต่เราเนี่ยไม่ได้ผ่าเครื่องในมันออกไงประเด็น
ถึงฝนจะตกแต่น้ำนี่หายากมากนะ
โอ้แต่แบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยเลยบอกว่า
ใช่ทุกคน เออว่ะได้ได้ทำไม้ลุงทำไม
ของโปรเลยนะ ไม่ได้ทำมาเลย
โอ้ได้ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
กินเปล่าๆไปก่อน
มันมันนี่ลำเนาะ
โอ้โห บูมเลยนะ
มาเปิด
ฟืนมันชื้น
นี่แหละพาไปเนี่ยลุงชอบกินแบบไม่ไหม้
เผา เผาสดอย่างนี้เลยนะทุกคน
หืม
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าย่างนะเขาเรียกว่าเผา
เผา
ลองไฟไหม้ปลาชีนะ ไฟลุก แรงเกินนะระวังเลย
เนี่ยต้องสร้างกระต๊อบใหม่อีก
จริง นี่ทุกคนทำไมผมต้องพับสองชั้นคือดูดิ รอยขาดเยอะมากเลยนะ ถ้าชั้นเดียวไม่น่าอยู่นะทุกคนฝนอาจจะรั่วได้
ดูดิฉีกละ ฉีกละ
หักเลยฮะโดนไฟแรงเกิน
แบบเนื้อขาวจั๊วเลยนะ
นี่ทุกคนลุงเขามาโชว์ให้เลยนะ มันต้องอย่างนี้ลุงเขาบอก
ลุงเขาก็ขิงผมนิดหน่อย
ลุงเขาบอกมันต้องอย่างนี้นะทุกคนลุงเขาอยู่ป่าจนแบบ ทำยังไงถึงจะถูกนะนี่ทุกคนลุงเขามาขิงเลยนะทุกคน
<laughs> ลุงขิง อังอันนี้อ่ะเขา
啊，那个对个了，那个什么。
หืม เสียง
ตัวนั้นหักท่อนไปแล้วนะทุกคนตัวเล็ก
ใครมีวิธีที่แบบย่างปลาได้ดีกว่านี้ก็แนะนำผมมาได้
แนะนำได้คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน
啊，上去不会看你的。
นี่เขาเรียกลนไฟนะทุกคน
ถ้าสมมุติเราหาลูกแกไม่เจอเนี่ยแกเนี่ยก็อาจจะ ไปหาเองนะเพราะว่าแกจะกลับไปฝั่งพม่านะไม่รู้ว่า
ใช่ อ๋อใช่เหรอ
จะไปเมื่อไหร่นะใช่
เขาจะกลับไปละ
ยังหรอกก็อยากคิดถึงลูกเขาไงเขาเลยให้เราเนี่ยช่วยตามหา
อ๋อ
ก็อยากให้ให้แบบว่าเจอลูกเขานะ เพราะว่าช่วงที่เขาเจอลูกเขาครั้งสุดท้ายเนี่ย เขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน เขาจำได้แต่ภาพแบบว่าติดตานิดเดียว เป็นความจำเสื่อมก็แบบนี้แหละ
ใช่ทุกคนลุงเขาเนี่ย ความจำเสื่อมมาก่อนหน้านั้นอ่ะ
คิดว่าสุกยัง
ไปดูนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่ะ ลองลองแงะๆดูหน่อย
เอากันอย่างนี้นะ
อืมโดนควันกันมันเลยนะทุกคน โอ้กลิ่นหอมมากนะกลิ่นไหม้เนี่ย
ด้านนอกนี่น่าจะสุกอะ
ด้านนอกเนี่ยจะสุกนะทุกคน
แต่ด้านในนี่ไม่รู้นะ
ไอไอตัวเล็กไอตัวเล็กนี่น่าจะสุกแล้วมั้งลองแงะดู
ไม่รู้ สุกแล้วล่ะดูดิ โหควันลุกเลย
เอาสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วนะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ตั้งไว้นี่เลย
ตั้งไว้ก่อนกันนะ
อืมเรียบร้อยตัวหนึ่ง
อิ่มบลอ
ก็มันอาจจะมีเสียงเพลงลอดมานะทุกคน
เพราะว่านี่อยู่
คือว่ามันอยู่ข้างล่างเขานู่นเลยมันจะมีหมู่บ้านที่เขาเนี่ยเปิดเพลงไว้ตลอดนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าผมก็ขึ้นมาทีไรผมก็ได้ยินนะแต่ถ้าเราเข้าป่าลึกกว่านี้เราอาจจะไม่ได้ยินแต่เราอยู่บนยอดเขาไงแล้วเสียงมันเนี่ยมาจากด้านล่างหุบนู่นเลย
ข้างล่างข้างล่าง
เสียงสะท้อนขึ้นมาถึงไกลมาก ซึ่งหมู่บ้านนะผมไม่เคยไปด้วยนะ สุกมั้งตัวเนี้ย เนี่ยทุกคน เนื้อแบบขาวๆเลยนะ ลุงแกก็ชอบกินนะดูกินใหญ่เลย อุ้ยอ่ะพ่อ
อุกะอุกะ
ก็โอเคนะทุกคนปลาเนี่ยมันก็สุกกันหมดแล้วเดี๋ยวผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนเพราะว่ามันเนี่ยจะมืดแล้วนะ เราไม่อยากมานานเท่าไหร่ นี่ก็จะเก็บไว้ให้ลุงแกเนี่ยกินให้หมดเลยนะ แต่ว่าลุงแกเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวด้วย โอเคผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยว เราเนี่ยมาหาลุงกันรอบหน้าเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยนะทุกคน ไป